ผ่อนแค่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นไม่ถึง 5,500 คันนี้สามารถเครดิตดีกู้ได้เต็ม ฟรีดาวน์ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Kitsadagoodcar ของเรานะคะ วันนี้ใครอยากจะได้รถกระบะสายเชิงพาณิชย์นะคะ รอดูเลยเนาะสำหรับวันนี้นะคะ เรามีราคาประหยัดประหยัด ราคาถูกๆรถดีเซลประหยัดน้ำมันลูกค้าขาสำหรับคันนี้เลยนะ ลูกค้าต้องบอกเลยนะคะ Toyota Vigo นะคะ ตัวนี้เป็น Toyota Vigo หน้าเดิมหน้า smart นะคะ หน้าเก่านะ ตัวนี้ปี 2010 ลูกค้าขาเป็นดีเซล 2.5 ดีเซล ตัวนี้ประหยัดน้ำมันมาก แล้วเป็นตัวเก่าเครื่องเดิมลูกค้าบอกเลยนะว่าเครื่องนี้แน่น เครื่องดี ไม่มีน้ำมันเยิ้ม สตาร์ทแล้วน้ำไม่ดัน แน่นอนอันนี้ชัวร์ confirm นะคะ หน้าของเขานะคะจะเป็นหน้าเดิมคือเป็นหน้า smart ยังไม่ใช่หน้าแชมป์ตัวนี้ปี 2010 นะคะ ราคาเปิดเลยลูกค้า 289,000 บาทนะลูกค้าวันนี้ไม่ขายค่ะขอราคาประหยัดเลย ขอราคาที่ลูกค้าผ่อนแค่ประมาณ 5,000 กว่าบาท เอาไปเลยราคา 269,000 บาท 269,000 บาทเท่านั้นสำหรับวีโก้หน้าเดิมคันนี้ คันนี้ได้ความเดิมลูกค้าขาสีขาวโอโมนะผ่อนแค่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นไม่ถึง 5,500 คันนี้สามารถเครดิตดีกู้ได้เต็ม ฟรีดาวน์อ่ะไปดูหน้ากันเลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นสีดำ standard ทั่วไปลูกค้าขาตัวนี้ก็คือเป็น standard ของรถB Cab เนาะเป็นรถหัวเดี่ยวทั่วไปอยู่แล้ว เบ้าตัวนี้สามารถติดไฟตัดหมอกได้ตามปกติ หน้าเดิมไฟเดิมนะทุกอย่างเดิมหมด ไฟตัวนี้นะคะ ไม่เหลืองไม่แตก เป็นไฟเดิมของโรงงาน เป็นไฟเดิมของเขาลูกค้า คันนี้ไม่มีเปลี่ยนอะไรเลยลูกค้าเดี๋ยวนุ้ยให้ดูนะอ่ะมาดูต่อเลยค่ะสำหรับตัวนี้นะ ยาง ขออนุญาตเป็นยางเดี๋ยวให้ยางใหม่ไปเลย ยางเอาไปเลยค่ะลูกค้าใครชอบคันนี้นะคะ ขออนุญาตให้ยางใหม่ไปเลย ส่วนแม็กตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อกระทะอยู่แล้ว เนื่องจากว่าเป็นรถสายเชิงพาณิชย์หรือรถกระบะ ที่เป็นรถทำมาหากินส่วนมากเราจะไม่ได้มีใส่รถแม็กซิ่งหรือจะไม่ได้ใส่เป็นแม็กอลลอยอะไรให้ลูกค้านะ โลโก้นะคะลูกค้า Hilux D4D เนาะตัวนี้เป็น D4D แล้วลูกค้ามือจับตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นมือจับสีดำทั่วไป standard ให้ดูตู้อันนี้สภาพตู้เป็นมือสองนะ แต่สภาพมือสองของเขาไม่ได้ขี้เหร่นะคะ ลูกค้าสภาพตู้นะคะ ด้านในเนาะบุผนังเป็นสแตนเลสบุผนังเป็น สแตนเลสอย่างเงี้ยเรียบร้อยนะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะน่าจะสูงประมาณเมตร6เมตร7นะโดยประมาณนะคะ ไม่ได้สูงมาก ไม่ได้สูงเหมือนตู้ทึบที่เรามีขายเหมือนตู้มือหนึ่งทั่วไปนะคะ คือคันนี้นะนุ้ยบอกเลยนะ ลูกค้าเก่าแทบจะไม่ได้ขนของเลย ดูจาก liner นะ ตัวนี้ liner นุ้ยไม่ได้เปลี่ยนนะคะ เป็น liner เดิมจากโรงงาน เป็น liner เดิมจากลูกค้านะคะ แล้วดูนะ ตัวนี้ฝาท้าย โลโก้ยังอยู่ครบเหมือนเดิม Hilux ตัว J นะคะ หรือว่าเป็น Hilux Vigo ตัวนี้ยังอยู่ครบเหมือนเดิมลูกค้า ฝาท้ายฝาหลังเดิมๆทุกอย่าง ไฟท้ายนะคะ ลูกค้ากรอนแข็งแรงนะลูกค้า ต้องบอกเลยนะว่าแข็งแรงจริงๆอ่ะเดี๋ยวนุ้ยพาไปดูด้านใน เดิมๆทุกอย่างลูกค้าขาสำหรับคันนี้ ดูฝาข้างนะคะ นะ แล้วก็คอนโซลด้านในลูกค้าวิทยุเดิมทุกอย่างเดิมหมดอ่ะตัวนี้จะเป็นช่องใส่ของอยู่นะลูกค้าขาไม่ใช่ตัวแอร์แบ็กเนาะวิทยุเป็นวิทยุเดิมใช้งานได้ปกติเนาะระบบกดเหมือนเดิมนะคะ ปุ่มแอร์ทุกอย่างนะคะ ใช้งานได้เนาะแล้วก็เกียร์หัวเกียร์ไม่มีแตกไม่มีหัก ไม่มีลอกเนาะคันนี้นะคะ ขออนุญาตบอกเลขไมล์กันเลยแล้วกัน เลขไมล์อยู่แค่ 110,000 โล 110,000 โลเท่านั้นสำหรับวีโก้ คันนี้นะคะอ่ะมาดูเบาะต่อดีกว่า เบาะตัวนี้นะคะจะเป็นเบาะสีเทา เป็นเบาะเดิมของเขาเลยนะสีเทานะคะ เป็นสีเทาเบาะเดิมของเขา เป็นเบาะหนังนะสำหรับวันนี้นุ้ยขอตัวลาไปก่อนละกัน แล้วเจอกันใหม่ในรอบหน้าสำหรับวันนี้ขอบพระคุณที่ติดตามทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ